นำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand On Demand เรื่องการอ่านออกเสียงของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ห้อง 3 ในรายวิชาภาษาไทย การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand On Demand จากนั้นครูได้จัดทำใบงาน แบบฝึกทักษะ และสื่อเทคโนโลยี เพื่อให้ตรงกับจุดประสงค์การเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย ซึ่งมีเนื้อหาเน้นการอ่าน การเขียนพยัญชนะ อ่านเสียงสระ การอ่านแจกลูกสะกดคำ การอ่านเป็นคำ
ภูผา สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับภูผากัน แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ ภูผา คำต่อมาคือ พ่อ คำว่าพ่อหมายถึง ชายผู้ให้กำเนิดแก่ลูก แม่ คำว่าแม่หมายถึง หญิงผู้ให้กำเนิดหรือเลี้ยงดูลูก หา คำว่าหา หมายถึง มุ่งพบ หรือพบ ให้ คำว่าให้ หมายถึง มอบ สละ อนุญาต ได้ คำว่าได้ หมายถึง รับมา หรือตกมาเป็นของตน ดีใจ คำว่าดีใจหมายถึง ยินดี ชอบใจ พอใจ ดูแล คำว่าดูแล หมายถึง เอาใจใส่ ปกปักรักษา ปกครอง รัก คำว่ารัก หมายถึง มีใจผูกพันด้วยความห่วงใย ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน บทเรียนของคุณครูวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนไปเที่ยวสวนของคุณครู เด็กๆลองสังเกตนะคะ ว่าในสวนของคุณครูนั้นจะมีอะไรกันบ้างเอ่ย ไปดูกันเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆเห็นอะไรในสวนของคุณครูบ้างเอ่ย ปู หนู งูนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆลองคิดสิคะว่า ปูหนูงู ผสมด้วยสระอะไรกันนะ ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับสระอูนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสระอูเป็นยังไงกันบ้าง เรามารู้จักสระอูกันก่อนนะคะ สระอูหน้าตาของมันเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ วิธีการเขียนสระอูนะคะ ลากเป็นวงกลม ลากลงมาข้างล่าง แล้วขีดขึ้นด้านบนค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลากเป็นวงกลม ขีดลงมาด้านล่าง แล้วขีดขึ้นด้านบนค่ะ คราวนี้เด็กๆลองเอานิ้วชี้ขึ้นมา แล้วลากตามคุณครูนะคะ สระอู เป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นสระเสียงยาว เวลาเขียน เขียนไว้ด้านล่างของ
อ่านแต่รูป
เรียน
กอ อี กี
จอ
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 อี
ตอ อ ตอ ดอ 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 อ ดอ ตอ อ ตอ
ข้อ 3 ลีขา ข้อ 4 ปอ อี
ข้อ 5
ปอ
ปอ
ข้อ 6 ซีดี ข้อ 7 ดีใจ ข้อ 8 ที่นี่ ข้อ 9 มีนา ข้อ 10 อีกา
งอ งู ทอ
อู ปู อ อู อู
เดือนสิงหาคม
อ่านสะกดคำ คำพยัญชนะสระ สะกดว่า อ่านว่า
ข้อ 1
ดี ดอ อี ดี
ความรู้
ลี
ข้อ 3 ดีหา ข้อ 4 อ
จ ฉออา ฉา ถออา ถา ผออา ผา
เพื่อนภูผา ภูผา ดูแลใบโบก
ลูกช้าง
ภูผา ดูแลใบ